เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับเรา JellyLab นะฮะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม WonderHero นะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการผ่านด่านและการเก็บดาวของ chapter ที่ ห้า ด่านที่ แปด กันนะครับ หลังจาก part ที่แล้วนะครับ เราได้ผ่าน chapter ที่ ห้า ด่านที่ เจ็ด ไปนะฮะ โอเคครับ เราเข้าไปดูในตัวด่านดีกว่าว่ามีภารกิจอะไรให้ทำบ้างนะครับ โอเคครับ ในด่านนี้ก็มีภารกิจ ห้า ภารกิจนะครับ ก็ค่อนข้างจะเหมือนเดิมเลยนะครับ ภารกิจแรกนะครับ เราต้องรับผลของ Radiation Slug นะครับ ไม่เกิน สอง ครั้งนะครับ แล้วก็ภารกิจที่ สอง ได้รับผลของ Enchantment นะครับ ห้า ครั้งขึ้นไปนะครับ ส่วนภารกิจที่ สาม นะครับ โดนผลของพื้นที่ว่าเป็นพื้นเอฟเฟกต์นะครับ ไม่เกิน ห้า ครั้งนะ แล้วภารกิจที่ สี่ นะครับ ฮีโร่ในทีมเราต้องไม่ตายเกิน หนึ่ง ตัว ภารกิจที่ ห้า ก็เหมือนเดิมครับ มีมุรามาสะอยู่ในทีม แล้วภารกิจสุดท้ายนะครับ ฮีโร่ในทีมเรานะครับ ต้องมีตัวละครที่เป็น สอง ดาวนะครับ ไม่ต่ำกว่า สี่ ตัวนะครับ อันนี้ใช้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ เราเข้าไปดูตัวด่านดีกว่าครับ โอเคครับ ตอนนี้เราเข้าสู่ตัวด่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในด่านนี้ราวแรกหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ จะมีทางด้านของพื้น Armament
狩りの時間だ。
มาให้เราเลยนะครับ
一刻も早く。
แล้วผมจะเดินเป็นประมาณนี้นะครับ
怪我人はどこですか？
どんな任務であ決着をつけるわ。どんな任務であっても
โอเคครับ แล้วก็ action ไปเลยครับ
この手で勝利に導く。
น่าจะต้องให้มันโถมเข้ามานะฮะ
一刻も早く。
โอเคครับเราก็มาประมาณนี้แล้วผม
ショータイム。
怪我人はどこですか？
โถมเข้าไปเลยนะครับ
どんな任務であってもこの手で勝利に導く。
ทางด้านของเคียวก็ปั่นไปแล้วครับ ตายไปสามตัวนะฮะ โอเคนะครับ
痛みは
ก็จะเป็นประมาณนี้ในราวแรกนะครับ
償い。狩りの時間だ。
โอ้แล้วทางด้านของเฮเลนนะครับ ติด passive พ่นไฟมาแล้วนะครับ จากเกียร์นะครับ ในราวที่สองนะครับ จะมีกล่อง heal กับกล่อง buff damage แล้วก็จะมีป้อมปืนด้วยนะครับ ทำให้เราเข้าไปค่อนข้างยากเลยนะฮะ
痛みは
อ่า ผมจะ
生きている。
ショータイム。
どんな任務であっても
เดินเข้ามาเป็นประมาณนี้เนาะ
この手で勝利に導く。
โอ้ damage แรงมากเลยครับ ทางด้านของจูเลียผมจะตายแล้ว เดี๋ยวผมเอาทางด้าน
痛みは
ショータイム。
แทงไม่ไหวด้วยนะฮะ
どんな任務
痛みは
狩りの時
怪我人は償いなさい。
ต้องยืนมารับอย่างนี้แล้วนะครับ ไม่งั้นทางด้านของจูเลียผมตายแน่ แรงมากครับ ทางด้านของป้อมปืน โอเคครับ ยังไม่เขายังมาไม่ถึงทางด้านของ จูเลียนะฮะ
一刻も早く。
เดี๋ยวผมจะ ยืนแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ ติด พ้นไฟไปแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ทางหน้าของไนติงเกลผมมี ulti แล้วน่าจะหมดปัญหาเรื่องเลือดแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ไนติงเกล heal นะฮะ เราจะดึงทางหน้าของเฮเลนถอยลงมานะเพื่อให้โดน ultimate ของไนติงเกลนะครับ
どんな任務であって怪我人はどこですか？私に任せてください。
โอเคเรา heal ไปทีนี้ก็ เลือดเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะผมจะให้ทางหน้าของ
決着をつけるわ。正体。どんな任務。
狩りの時間だ。
จูเลียเดินขึ้นมาเลยนะครับ โอเคครับ จะเป็นประมาณนี้ครับ เหลือป้อมเพียงแค่หนึ่งป้อมนะฮะ โอเคผมว่าตานี้น่าจะจบแล้วหรือเปล่าครับ
一刻も早く。
ผมจะให้ทางหน้าของโตเกียว ulti ไปเลยนะครับ
これが私の裁きよ。
เหลือตัวสุดท้ายเราก็จบกันสวยๆนะครับ
狩りの時間だ。
ผมจะให้จูเลีย ulti นะครับ
さて、お仕置きの時間だ。
โอเคครับในด่านนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เรียบร้อยแล้วครับ ผมก็ไม่ drop ฮอนหรือ ดับเบิลยู เอ็น ดี อีกแล้วนะครับ ช่วงนี้เกลือบ่อยมากนะ โอเคครับ ในด่านน่าจะมีอะไรทำบ้างอย่างไรก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย